กลับมาแล้วค่ะกับรายการเปิดดวงเฮงเฮงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ ก็ยังสามารถโทรศัพท์มาได้นะคะ ที่หมายเลข 026893673 ย้ำกันอีกทีที่หมายเลข 026893673 นาทีทองของคุณแล้วค่ะอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการกันนะคะหรือว่าจะส่ง SMS มาพูดคุยกันก็ได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ พิมพ์ TC เว้นวรรคตามด้วยข้อความของคุณส่งมาที่ 4649000 นะคะ ครั้งละ 3 บาทเท่านั้น อาจารย์วิโรจน์เนี่ยจะมาชำแหละดวงให้คุณค่ะ เริ่มเลยไหมคะอาจารย์คะ
ครับเริ่มเลยดีครับนะฮะมีมาแล้วครับ
ค่ะ
SMS ตอนนี้ เจ้าหน้าที่บอกว่าขอเร็วหน่อยนะอาจารย์
ค่ะ
เพราะว่าคนส่ง SMS มาเยอะ แล้วโทรศัพท์ก็เยอะด้วย ยังไงก็ขอบคุณคุณเล็กที่โทรมานะฮะที่บอกว่าผมบอกว่าบ้านนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องอยู่เป็นโสดเนี่ย
ค่ะ
33เนี่ยคือ6นะฮะและ12คือตัณหาไอ้ที่ผมบอกว่าที่ผมพูดว่ามันต้องโสด พอดีในบ้านคุณมีโสดก็คือลูกชาย
ลูกชาย
นะครับแต่ตัวคุณเนี่ยอาจจะไม่โสดก็ได้เพราะบ้านหลังนี้33คือ6เหมือนกัน
ค่ะ
ผมเลยให้เอา12ออกให้เหลือแค่6ตัวเดียวนะฮะจะได้มีความสุขความเจริญในทั้งบ้านถ้าเกิดเอา33รับไว้นะครับผมลองดูสิครับว่าถ้าเกิดเอา33/12ปั๊บเนี่ยเหลือแค่33อย่างเดียวลูกชายอาจจะละความโสดก็ได้
ค่ะ อ๋อ
นะครับคุณเล็ก
อาจจะมีข่าวดีไวๆนี้
ก็จึงทายถูกเลยว่าลูกชายคุณโสดอยู่ดีอะ
ค่ะ
นะครับผมแต่บ้านหลังนี้เนี่ยให้เหลือ33แล้วจะเป็นความสุขความเจริญมากเลยนะครับ
ค่ะนะคะต่อเลยค่ะคุณแม่มาลีค่ะ5สิงหาคม2496อายุ60ปีปีมะโรงครอบครัวและสุขภาพและการเงินค่ะ
อ่ะโทรอยู่อย่างเข้าไปนะพอดีเป็นคนมีอายุโทรเข้ามามีความพยายามสูงนะฮะแทรกเข้ามาได้ก็เก่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
5 สิงหาคม 2496 เรื่องครอบครัวเป็นยังไง เรื่องสุขภาพเป็นยังไง และเรื่องการเงิน
ค่ะ
อายุ 60 แล้วต้อง ตีรันฟันแทงกับพวกลูกๆหลานๆแหละครับหรือสามีตนเอง ขัดแย้งกันตลอดพูดกันไม่เข้าหูกันเลย
ค่ะ
ขัดแย้งกันเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ เรื่องสุขภาพก็ ยังแข็งไม่อยากพูดว่าแข็งปัง หมายคุณแม่มารี ยังแข็งแรงดีครับ
ค่ะ
ต้องพูดว่าแข็งแรงมาก ยัง ห่วงสุขภาพตัวเองอยู่ ก็ดูแลตัวเองอยู่เรื่อยๆออกกำลังกายหน่อยนึงก็ดีนะแต่ที่จริงออกกำลังกายเยอะเป็นคนที่เรียกว่าถ้าเกิดพูดตรงๆคนอื่นอายุ60อาจจะเชื่องช้าลงแต่คุณแม่มารีไม่ได้เชื่องช้าเลย ยังแถมดุดันอีกต่างหาก
อือหือ
คือเป็นคนคล่องตัว
ค่ะ
นะมีดุดันนี่หมายถึงว่าเป็นคนยังมีกำลังอยู่นะครับไม่ใช่ว่าดุดันเรื่องนั้น
ค่ะ อ่า
ส่วนเรื่องการเงิน ก็ใช้จ่ายเนี่ยยังพอไปได้ ยังมีการช่วยเหลือจากคนรอบข้าง หรือมีคนรอบข้างให้บ้าง หรือได้รับการ เขาเรียกว่า คนดูแลเนี่ยหยิบยื่นมาให้ เพราะว่าเราเป็นแม่ระดับแม่แล้วนี่ ก็มีคนมาให้บ้างอะไรเงี้ยฮะยังการเงินการทองก็ยังถือว่ายังเหลือกินเหลือใช้บ้างครับผม
ค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ คุณไก่ค่ะ 18 สิงหาคม 2525 นะคะ งานราชการที่สอบไว้จะมีสิทธิ์เรียกถึงหรือเปล่า เรียกหรือเปล่าคุณไก่เอางี้ดีกว่าค่ะ
18 สิงหาคม 2525 คุณไก่
ค่ะ
ว่าเขาจะมีการสิทธิ์ได้เรียกไหม เดี๋ยวดูให้นะครับ คุณไก่พอดีคุณไก่เนี่ย กุ้มใจมาตั้งแต่ 1 ปี 45 วันที่แล้ว นะฮะเพราะว่าเราดาวราหูเนี่ยอยู่ในราศีพิจิก นะฮะแล้วก็ 2 ปีครึ่งที่แล้วเนี่ยราศีสิงห์เนี่ยโดนเสาทำร้ายอีก ก็เหมือนโดนตรึงเมื่อ 2 ปีที่แล้ว จริงไหมลองบอกว่าจริงไหม นะฮะ ได้ก็จริงแต่ได้แบบ ไม่ค่อยสมใจเท่าไหร่ มีสิทธิ์เรียกไหมผมว่า ต้องรอฮะ
อ๋อ
แบบว่า ได้เรียกก็จริงแต่ได้เรียกแบบอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะได้ก็จริงแต่ไม่ถึงกับ happy นัก นะครับผม
นะคะต่อไปค่ะ จากสายที่โทรเข้ามานะคะ คุณสุภาวดีค่ะ 24 สิงหาคม 22 นะคะ ถามเรื่องความรักการงานจะดีไหม แล้วก็จะแต่งงานปีไหนดีคะ
อ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยฮะ
นี่ค่ะ
คุณสุภาวดี24 สิงหาคม 2522 เรื่องความรักก่อนนะครับ
สิงหาคม 22 ค่ะ
เรื่องการงานจะดีไหม แล้วแต่งงานปีไหนดี แต่งงานปีไหนดีเรื่องยากนะนี่ถามจริงๆถ้าเกิดไปเสียค่า หมอดูตาม แถวเขาเรียกว่าดูฤกษ์ยาม
ค่ะ
เป็นพันขึ้นไปนะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วที่คุณถามว่าปีไหนดีมันไม่พอนะปีไหนผมบอกคุณได้แต่คุณก็ต้องไปหาฤกษ์อีกอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ถามเรื่อง
เรื่องความรักก่อนเลยค่ะ
เอาอย่างนี้เถอะ คุณสุภาวดี 2522ขี้หึงไหมคุณขี้หึงมากหวงไหมคุณขี้หวงมากทั้งหึงทั้งหวง เขาถ้าเกิดคุณจะรักให้เป็น ความรัก ไม่ใช่สิ่งของที่จะต้องครอบครอง
อืม
คุณครอบครองได้อย่างเดียวคือใจเขา แต่กายเนี่ยอาจจะเป็นของคนอื่นทำใจกว้างบ้าง อดทนบ้าง อย่าหึงหวง ถ้าเกิดคุณสุภาวดีบอกว่าคุณไม่หึงหวงผมให้ตีเลยถ้าเกิดผมผิดหึงหวงมาก
ค่ะ
คิดอยู่ได้เป็นวันๆเรื่องความรัก
ต่อไปค่ะ เรื่องการงานจะดีไหม
การงานดีครับการงานเขาเก่งเขาเป็นคนมีพรสวรรค์ทำงานมาแบบ ทำงานทั้ง เขาเรียกว่าเป็นคนมีประสบการณ์สูง
ค่ะ
เป็นคนมีประสบการณ์ดีมาก มีชื่อเสียงในเรื่องการงานดีมาก
อ่าค่ะ
เขาเก่งครับคนนี้เก่งมากดังนั้นผมการันตีได้ว่าคุณมีความสามารถสูงจริงๆ
อืม
นะฮะและทำงานแบบ เขาเรียกว่าทุ่มเท
ค่ะ
ทั้งวันทั้งคืน นะฮะ
ต่อไปค่ะจะแต่งงานปีไหนดีคะ
ปีนี้ก็ได้หรือปีหน้าก็ได้ให้
ปีนี้อาจารย์เหลือแค่2 เดือนเองนะ
ก็ในหรือปีหน้าก็ได้อ่ะแต่อย่าลืมนะ หนึ่งรอบปีปีนี้ผมยังไม่บอกว่าปีนี้หมดเมื่อไหร่
ค่ะ อ่า
ถ้าเกิดเมษาก็หมดของเดือนของปีไทย
ค่ะ
ถ้าเกิดของ ปีจีนก็หมดแค่ตุลา
อ๋อ
แต่คุณ ยังแต่งได้ภายใน 4-5 เดือนข้างหน้านี้
ค่ะ
การันตี
โหเรียกว่าแต่งฟ้าผ่าฟ้าแลบเลยนะ
คุณแต่งได้ดี ไปหาเลิกโอ้ต้องหาเลิกครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่า
แสดงว่าเลิกงานแต่งของเขานี่คือมาแล้ว
มาแล้วครับ
อ๋อ
แล้วต้องแต่งจริงๆด้วย
ค่ะนะคะยินดีด้วยนะคะอย่าลืมแจกการ์ดทางเราด้วยนะคะ
นะฮะ ขนา
อยากกินฟรี
ดหลานผมแต่งที่โรงโอเรียนเต็ลยังไม่ไปเลยอย่ามาพูดคุณเอ็ม
<laughs> มาอาจารย์เราข้ามไปที่นี่กันต่อเลยดีกว่านะคะ
ไม่หรอกต้องขอตอบว่าคุณเอ็ม อุตส่าห์หลานตัวเองแต่งที่โอเรียนเต็ลอาหารดีๆคุณผู้หญิงไม่ไป
อันนี้ติดภารกิจอาจารย์
สวยและชัดหญิงก็อย่างนี้แหละครับ
อ่ะข้อความดีกว่าอาจารย์แหมนะคุณเมย์ค่ะ30 เมษายน 2529 ความรักสุขภาพต้องระวังเรื่องอะไรหรือเปล่า
คุณเมย์นะครับ
นะคะ อาจารย์หนูขออนุญาตละกันขอสัก2คำถามพอ
30 เมษายน คุณเมย์ครับ 30เมษายน
นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดเวลาละ
2529นะครับคุณเมย์นะครับเอาเรื่อง สุขภาพความรัก
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพก็ถามมาสองอย่างนี่ฮะ
แล้วบอกว่าต้องระวังเรื่องอะไรอีกหรือเปล่า
ความรักดีครับมั่นคงมากความรักดีจริงๆและมั่นคงจริงๆนะครับแต่ดูเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
สุขภาพคุณเป็นคนเอาใจใส่อยู่แล้วต้องเอาดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากๆนะครับแต่คุณเอาดูแลเอาใจใส่อยู่แล้วแต่อีกเรื่องหนึ่งอย่าวิตกจริตเกินไป คุณอย่าวิตกจริตเกินไปอย่าใช้ จิตของคุณเนี่ย หึงหวงของบางอย่างเกินไป ถ้าเกิดคุณใจแคบไป คุณก็ไม่มีความสุขด้วยตัวเองดังนั้นสุขภาพจิตมาก่อนครับของตัวคุณ
ค่ะ นะ ค่ะต่อไปค่ะคุณธนวรรณชลบุรีค่ะเกิดวันที่10 กุมภาพันธ์ 2495 นะคะหนี้สินพอจะเบาบางได้ไหมคะ
คนนี้น่าตอบ
ค่ะ
นะ คุณธนวันนะครับชื่อธนวันเนี่ยชื่อเพราะ
ธนวรรณค่ะ
ธนะแปลว่าสมบัติ วันแปลว่าเหมือนกับว่ามีเงินทองมากมาย
ค่ะ
นะครับ ชลบุรี10 กันยายน 2495 10 กุมภาพันธ์ 2495ดูว่า
กุมภาค่ะอาจารย์ ค่ะ
หนี้สินเบาบางลงไหมครับ โอ้โหดูหนี้สินดิ หนี้สินเต็มเต็มปะดา
โหขออนุญาตโชว์ไพ่นิดนึงนะคะเป็นไพ่ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรอาจารย์นะ
ไพ่ตัวนี้บอกถึงความทุกข์ทรมาน
ค่ะ
เยอะมาก ดูสิ ตัวแทบจะตั้งแต่ว่า แทบไม่อยากกระดิกไปไหนเลยอ่ะ เดินไปไหนก็ หนี้สินเดินไปไหนก็หนี้สิน
ค่ะ
ชีวิตนี่ เบื่ออยู่กับความเบื่อหน่ายมาก24อายุเยอะแล้วนะ
อายุพอสมควรแล้วค่ะอาจารย์2495ค่ะ
จะ60อยู่แล้ว
อา
นะครับ ถามว่าเบาบางไหมเบาบางลงครับ เพราะว่าคุณจะมีตัวเงินเนี่ยเข้ามาช่วยในปีนี้
อืม
นะฮะและทำให้เบาบาง แต่พูดตรงๆเหอะ ขอแค่คำหนึ่งได้ไหม ชื่อคุณอะไร
คุณธนวรรณค่ะ
คุณธนวัน มีความสุขอยู่กับหนี้สินเหรอ ถึงบางครั้งบางคราวคุณทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้เลยอะ ว่ามีหนี้สินอยู่ ทั้งๆที่ออกไปเนี่ยหนี้สินอยู่เต็มหัวเลยแต่ใจยังหลั่นล้าได้อะ
ค่ะ
ตลกเนาะดีเนาะจะได้ไม่แก่เร็ว
เออก็ยังดีนะคะเขายังทำใจยอมรับกับหนี้สินที่มีอยู่ได้
แต่ ใช่แล้วก็ยังหลั่นล้าได้นะผมพูดตรงๆนะคุณหลั่นล้าจริงๆ
ค่ะ
โอ้โห2496เนี่ย ขนาดอายุเยอะแล้วนะจะ60แล้วคุณเก่งจริงนี่ยังสวยสาวยังสวยยังสาวได้อีกเลย ทั้งๆที่มีหนี้สินเยอะเก่ง
ค่ะ
และอยากความว่าเจ้าชู้นี่ลดน้อยลงนิดนึงหลั่นล้าเหลือเกิน
อ๋อนี่ยังแบบว่า Casanova หรือว่า Casanova อยู่เลย
อุ๊ยพี่แกสวยครับ
ค่ะ
คุณธนวันนี่สวยจริงจริงไหมลองเดี๋ยวตอบมานะครับ
ค่ะ โทรศัพท์กิ้งก้างมาบอกก็ได้นะคะ
ไม่ผมว่าอายไม่กล้าตอบหรอก
<laughs> มาวันเสาร์ที่ 25 กรกฎาคม 2502 นะคะ เกิดปีกุล
53
53 ปี บ้านเลขที่ 46/1 สุขภาพคนในครอบครัวที่อยู่อาศัยดีไหมคะ
อ่ะ
ค่ะ
46/1นะครับอายุ53ปีแล้ว บ้านหลังนี้อยู่แล้วเป็นไงนะครับ เครียดเหลือเกิน แต่บ้านหลังนี้มีโชคเพราะ 46/1 รวมกันได้
11 ค่ะ
11 ราชาโชคอยู่แล้ว แต่ถามว่า ราชาโชคก็จริงแต่ว่าเครียดนะบ้านหลังนี้อยู่แล้วเครียดจริงๆต้องพูดเยอะพูดมากแต่คนรัก 46/1 นี่ถือว่าดีไหมดีทับ 11ดีแต่ถ้าเกิดคุณอยากให้ดีโดยที่ว่ามีความสุขอย่างเดียวให้เอา4กับ1ออก
อืม ค่ะ ให้เอา 4 กับ 1 ออกเหลือ 6
เหลือ 6ตัวเดียว
ค่ะ
และจะมีความสุขยิ่งกว่านี้นะครับ
อืม
แล้วก็สุขภาพคนในครอบครัวเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
เอาใบเดียวพอสุขภาพคนในครอบครัว ก็โอเคส่วนมากจะแพ้อากาศเป็นภูมิแพ้มากกว่า หรือจะเป็นการแพ้ อาการแพ้มากกว่า
ค่ะ
แต่พวกคุณรู้กันดีว่า พอฤดูหนาวมาผิวแห้งผิวแตกปากแตกคุณจะรู้ว่าวิธีแก้อย่างไร คุณจะแพ้เกี่ยวเรื่องฤดูหรือมาหน้าฝนจะเป็น โรคผิวหนังทาง น้ำกัดเท้า
ค่ะ
เนี่ยเป็นพวกเกี่ยวเรื่องฤดูกาลมากกว่าเรื่องสุขภาพ
อ๋อ
นะครับ
ก็คือว่าสุขภาพในครอบครัวก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนอกจากสภาพของภูมิอากาศเปลี่ยนไปสภาพอากาศแค่นั้นเอง
อากาศ แบบ ใช่ครับผม
ค่ะนะคะมาข้อความต่อไปของเราเลยรบกวนทีมงานเลื่อนให้ด้วยนะคะก็สำหรับใครที่ยังไม่ส่งมาก็รีบๆส่งมานะคะคุณสันกทมค่ะเบอร์โทรแปะ
นะฮะ 97 788
9786 ดีหรือเปล่า
โอ้เห็นเป็น86นะผมเห็นเป็น88
ค่ะ
9786นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่า97อ่ะโอเค แต่7นี่กับ7กับ8นี่ก็โอเคร่ำรวยดีแต่8กับ6ต้องพูดว่าต้องกระร่อนนิดนึง หรือสวยสวยแบบสวยไม่เสร็จ สวยไม่จริงนะฮะชื่อคุณสัน
น่าจะผู้ชายค่ะอาจารย์ผู้ชายคุณสัน
นะฮะ 9786 เลขนี้ดีไหมนะที่คุณใช้เบอร์นี้อยู่คุณสัน
ค่ะ
จะดูให้ เหนื่อยครับผม เหมือนเด็กที่จะต้องทำการเขาเรียกว่าอะไรนะต้องมีไหวพริบชิงไหวพริบ ชิงเชิงการทำธุรกิจที่จะต้องมีไหวพริบต้องทันลูกทันคน
อ่าค่ะ
นะฮะคุณสันว่าจริงไหมคุณต้องใช้รับสมองตลอดเวลาว่าทำไงถึงฉันจะเอาชนะลูกค้ารายนี้ได้พยายามจะดึงลูกค้ารายนี้เนี่ยให้มาซื้อของกับคุณเนี่ยมือขายตรง
อืม ค่ะ
นะฮะ ไพ่ใบนี้บอกว่าเบอร์นี้บอกของคุณว่า9786เนี่ยมันหนักทางด้านการใช้ เทคนิค แพรวๆหรือไหวพริบนะฮะกว่าจะได้เงินออกมานี่ ก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันครับ
ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าอยากจะได้เบอร์สวยๆอย่างเงี้ยปรึกษาอาจารย์ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
เรื่องเบอร์อะไรอย่างงี้
ก็ในกระเป๋าผมตอนนี้มีเบอร์อยู่2เบอร์เพราะ ในรายการมาขอให้หาให้หน่อย
อ๋อหาให้ได้นะคะถ้าคุณสันอยากได้ก็ลองติดต่ออาจารย์โดยตรงแล้วกัน
พอดีเมื่อวานนี้ไปศิริราชก็เลยไปหาอยู่ประมาณได้อยู่สักประมาณ1,000
ค่ะ
เบอร์ได้มั้ง
โห
ในแค่2เบอร์เองอ่ะ
คือเบอร์สวยๆนี่คือหายากเหมือนกัน
อ๋อเบอร์สวยๆเขาสูงมากเอาไปขายราคาสูง
ค่ะนะคะอ่ะต่อไปค่ะคุณสมเกียรติค่ะ 17 ธันวาคม 2521 นะคะ การงานห้อง 106 อยู่แล้วดีไหมค่ะ
ห้อง106อยู่แล้วดีไหมนะฮะคุณสมเกียรติ
อืม
คุณสมเกียรติอยู่ห้องนี้แล้วพูดตรงๆนะฮะ ข้อเสียของมันคือ คุณเป็นคนอาจจะโลเล1โลเล 2อาจจะไม่ค่อยอยู่ห้องนี้3อาจจะมีเกี่ยวเรื่อง
อืม
ภาระผูกพันหรือหนี้สินหรือเจ็บไข้ได้ป่วย ทั้งหมดนี้จำได้ไหมครับว่ามีอะไร1มีการเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยอยู่บ้าน
ค่ะ
ไม่ค่อยใช้ห้องนี้เข้าเข้าออกออกอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
จะ มีการภาระเรื่องการเงิน นะฮะมีภาระเรื่องการเงินหรือมีการขาดทุนหรือมีการเสียเงินเสียทองขึ้นมานะครับ แล้วก็ มีการเจ็บไข้ได้ป่วย
ค่ะ
นะครับผม ดังนั้นคุณสมเกียรติถ้าเกิดเรื่องการงานขอดูเรื่องการงานให้ใบหนึ่งนะฮะหนึ่งห้องนี้ เรื่องการงานก็ไม่ดีครับแนะนำให้เอา10ทิ้งให้เหลือ6ตัวเดียวนะครับเอาเทียนเนี่ย เทียนขาวเนี่ยปิดอยู่ที่1กับ0ทิ้งให้เหลือ6ตัวเดียวนะครับ แล้วจะชีวิตจะดีขึ้นเพราะว่า106รวมกันได้หลาย 7 7หมายถึงความ
ค่ะ 7 ค่ะ
ลำบากลำบนหรือทุกโทษทุกนะครับ106ไม่ดีนะครับผม
ค่ะ ต่อไปค่ะ คุณรัตนาพร 13 ธันวาคม 2503 ค่ะ การงานครอบครัวค่ะ
คุณรัตนาพร13ธันวาคม2503เรื่องการงานเป็นไง เรื่องครอบครัวเป็นไงนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทีมงานบอกมา อาจารย์ขอ2ข้อเถอะอย่าเยอะเพราะมี
ค่ะ
SMS รออยู่เยอะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่ามีคนรออาจารย์อยู่เยอะเลย
การงานนะทำแบบฟรีแลนซ์หรือทำงานอะไรแบบ เหมือนกับชั่วคราวช่วงนี้
อย่าไปทำงานประจำ
ไม่ใช่ช่วงนี้ครับเขาทำงาน แบบชั่วคราวอยู่ตลอดนะฮะส่วนครอบครัวดีครับผมครอบครัวรักกันดีแต่งานสมมติงานเป็นจ็อบๆไปอะครับ
ค่ะค่ะ นะคะอ่ะท่านต่อไปค่ะคุณอุทุมพรค่ะ28ธันวา23นะคะการงานครอบครัวโชคลาภขอสองคำถามพอนะคะอาจารย์ดูจะดูเรื่องอะไรดีคะ
คุณอุทุมพร
ค่ะ
28 ธันวาคม 2523นะฮะเรื่องการงาน
ธันวาคม 23ค่ะ
แล้วทำไงคุณอุทุมพรจึงมีโชคลาภนะครับ
ค่ะโอเคค่ะสองเรื่องพอค่ะอาจารย์
การงานเนี่ย เขาเรียกว่า แย่ละการงานนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเหมือนกับลูกผีลูกคน งานมาเดี๋ยวมาเยอะแยะเดี๋ยวบางทีก็ไม่มีงานเลยนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องความรัก เรื่องโชคลาภ โชคลาภขอคุณอย่างหนึ่งสวดมนต์ไหว้พระทำบุญบ้างแล้วจะมีโชคลาภเข้ามาสวดมนต์ไหว้พระไม่ต้องขอ
ค่ะ
ให้มีไอ้นั่นนะไม่ต้องขอมีอะไรก็เรียกอะไร ไม่ต้องขอหวังผลนะครับคุณรู้จักให้เขา สักวันหนึ่งคุณได้รับเต็มๆแน่นอนได้โชคลาภได้
อืม
จากทางอ้อมมาเลย
ค่ะ
คุณลองทำดูสิครับว่า ลองทำบุญให้ขอทานทำบุญให้กับวัดกับเจ้าแล้วสวดมนต์เยอะๆคุณจะได้โชคลาภนี้เอง กลับกลายว่าเราได้อีกท่านเดียวเท่านั้นเองเอาหน้าจอไหมครับ
อ่ะคุณหน้าจอนะคะคุณนิพนธ์ค่ะ
นิพนธ์นะครับ
21 ตุลาคมนะคะบ้านเลขที่
21 ตุลาคม
80/674 ค่ะ
10.4 นะครับ ดูว่าอยู่บ้านหลังนี้เป็นไง
อืม
บ้านหลังนี้ที่จริงแล้วเนี่ยไม่น่าจะโชคดีเลยเพราะมี67และ74บ้านหลังนี้พูดตาตกเห็นไหม พอบอกไม่โชคไม่ดีขึ้นเลย แย่มากเลยอ่ะ แต่ ในการแย่ของคุณก็มีพระคุ้มครองอยู่ก็เลยทำให้เหมือนกับล้มบนฟูก
ค่ะ
ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่นะ มีความผิดหวังอย่างแรงยิ่งแต่บ้านหลังนี้เป็นคนธรรมะธรรมโมคุณนิพนธ์นะครับ86 74ให้เอา80ออกให้เอา6หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากรวยก็เอา8กับ7ที่อยู่ไว้แล้วลบ6064ทิ้ง064เอาออกนะครับ นะถ้าเกิดเอา6064ออกปั๊บเนี่ยเอาเทียนไปลบที่064แล้วทองไปปิด
ค่ะ
ก็จะเหลือ87ก็จะทำให้คุณร่ำรวยขึ้นมาขึ้นนะครับ และส่วนเรื่องโชคลาภจะเป็นยังไงนะขอดูหน่อยนะครับ โชคลาภมันอยู่ที่คุณน่ะต้องทำตัวเป็นคนใจแข็งมั่งอย่าใจอ่อน
อื ม
อย่าใจอ่อนแล้วก็ต้องเป็นคนขยันขันแข็งด้วย นะครับคุณนิพนธ์ดังนั้น
ค่ะ
วันนี้ยังเละ
ยังมีเวลาอยู่ไหมคะทีมงานอ๋อยังได้อีก1 นาทีอาจารย์อ่ะ
โอ้จะไหวเหรอ
งั้นขอสั้นๆละกันคุณยุ้ยหรือคุณยุ้ยนะคะอ่าน
คุณยุ้ย
ขออภัยด้วยคุณยุ้ยนะคะ
23 มิถุนายน
ดูไอ้นี่ไหมอาจารย์ทะเบียนรถไหมคะ
ดูทะเบียนรถนะฮะว่าใช้รถคันนี้โอ้เอาบ้านดีกว่ามั้ง
ค่ะ
14/372 คุณยุ้ย
ค่ะ
14/372 ใช้แล้วเป็นยังไงนะครับ คุณยุ้ยบ้านหลังนี้เนี่ยคุณรถหลังนี้บ้านหลังนี้ที่คุณใช้อยู่เนี่ย 14/372 เนี่ย บ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความสุขสบายพูดจากันรู้เรื่องกันหมดแต่ทุกคนในบ้านนี่เซนซิทีฟมากอ่อนไหวกันทุกคนเลย
อืม ค่ะ
และคิดมาก แต่เราคิดมากดีนะ ทุกคนเข้าใจซึ่งกันและกันดีนะครับตอนนี้ถ้าเกิด 14/372 เอา 372 ทิ้งเหลือ 14 อย่างเดียวดีที่สุดเลยครับ
อ๋อตัด372ทิ้งไปเลยนะคะคุณยุ้ย
นะครับ ไม่ใช่ตัดนะเอาเทียนไปขีดแล้วก็เอาทองคำเปลวไปติดนะฮะ
ค่ะค่ะ ปิดทับไว้เลย
แล้วก็เหลือแค่ 14 อย่างเดียวแล้วจะดีมาก นิดนึงเหลือแค่นาทีสุดท้าย
ค่ะ
ตอนนี้คนที่เข้ามา เรื่องชื่อกับนามสกุลนะฮะ15 ชื่อ นะครับเบอร์โทรศัพท์ 02 689 3673 เจ้าหน้าที่บอกว่าเขียนเป็นระวิงเลยครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะก็วันนี้ต้องจบสิ้นรายการแล้วแหมแอบหนักใจนิดนึงอาจารย์เพราะว่ายังมีอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้ดูดวงกับเรานะคะก็สัญญาค่ะว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้แล้วก็รายการเปิดดวงเฮงๆพรุ่งนี้ด้วย
จบ เหลือต้องรายคน เขาหน้าเจอกับผมแล้วกันนะถ้าเกิดอยากดูกับผมเรื่องเกี่ยวบ้านเลขที่หรือเลขที่อะไรต่างๆ
นะคะ ค่ะ อืม
ถามได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ผมไม่ขอรับหลังทานเจก่อนแล้วเราเจอกัน นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็คิวยาวถึงพฤศจิกายนสัปดาห์แรกนะฮะ
ถ้าอยากดูกันอาจารย์จริงๆก็ลองมาต่อคิวกันได้นะคะถ้าทนไหวนะคะก็ที่หมายเลข
ต่อคิวครับ ครับ
0906645299
นะครับผม
ถ้าทนไหวนะหลังจากเดือนพฤศจิกายนอาจารย์ก็คงจะดูดวงให้ได้
ครับ นะ
นะคะ
ในนี้วันนี้ต้องบอกว่ากระดาษที่เข้ามาเยอะกว่านี้นะ
ค่ะ
วันนี้เราไม่ได้ตอบอีกประมาณเยอะอะ
เยอะเยอะมาก
นะครับขอความกรุณาเถอะ ก่อนเข้ารายการคุณจองเข้ามาเลยนะฮะถ้าเกิดเป็นแฟนเราเนี่ย
ค่ะ
02 689 3673 โทรเข้ามาที่นี่แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่รับสายไว้ก่อนเลย
ใช่ ถ้าสมมติว่าส่งมาช่วงสุดท้ายของรายการเนี่ยคือยังไงมันก็ไม่ทันอยู่แล้วนะอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ค่อนข้างที่จะดูให้ละเอียดด้วยแต่ละคน
นะครับ ครับ
นะคะไม่เป็นไรค่ะรายการของเราเปิดดวงเฮงๆมีทุกวันค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาจารย์วิโรจน์ชำแหละดวงนะคะก็จะเจอกันได้ทุกวันศุกร์นั่นเอง
นะ ครับผม
นะคะวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะมีความสุขเยอะๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ มีความสุขครับสวัสดีครับ